สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยายมังพี่น้องจ้า เพิ่นขึ้นมาแต่ใส่บาตร
ของมือน่ะมันก็เหี่ยใบ
แต่สุดใส่บาตรกับพูนะพี่น้อง
บักฮัมได้โจกออกเด้อ
แบบเรียบง่ายโอ้ว้าว ว้าวกับลูกค้า
เพื่อนจะให้แม่ใหญ่โจกเอา
<laughs> ว้าวกับลูกค้าสี่พงสี่ผ้ายายมัง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้สิมาเซอร์ไพรส์เฒ่าแม่กับพี่น้อง วันนี้วันแม่ค่ะท่านผู้ชม เก็บไว้ตั้งหลายวัน อ่ะลูกไม่ล่ะมาจับกล้องให้แม่เร็วๆ
เก็บอะไรหรอ วันแม่
เอาออก อ่ะจับอีหล่ะ วันนี้วันแม่ค่ะ
โอ้ ยังอันนี้พี่น้อง
อันนี้ของพี่คนสวยลูกสาวหากเจ้าอยู่ทางฝั่งไทยเก็บมาแตะดนเลยพี่น้องนั่งลงอีหล่ะ เออแต่งขันหาก่อน วันแม่วันนี้พี่น้องเลย กะเฮาก็บ่เคยเห็นดอกเนาะพี่น้องแต่ว่าวันแม่เพิ่นก็ เป็นแม่ผู้ยิ่งใหญ่ของลูกอะไรเป็นผาในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
เชื่อ
สำบายดีพ่อแม่อีกรอบ 1 2 3 4ดอกแก้วพี่น้องบ่มีดอกหัก
ดอกจุ่มบัวบาน
เอื้อใหญ่ใจะดีฝากมาแต่โดนเลยแหละเฮาหักอึกไว้เซอร์ไพรส์วันแม่พี่น้องจ้าอีหลาเบิ่งกล้องหน่อยติมาหามานั่งพี่มา นี่ วันแม่กับคัน ขอเข้ามาขอพรนี่แหละ อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยหาเงินก็ให้ขึ้นให้เกิน
เจ้าร่ำเจ้ารวยเจ้าห่างเจ้ามีเจ้าหมันเจ้าเงินให้ปากลูกปุ๊บ ให้รวยไวๆผูกกันผาเงินมาให้ก็ให้อยู่ดีไม่แห้ง
มาทำมาแม่ลูก
รวย
ฮะ นี่ขี้ไก่ได้ใส่หรืออย่างมัน
ไม่ใช่
ไก่น้อยนางลง
ร่ำรวยไว้เป็นผู้ฝากมาให้ใส่กับแม่จะเก็บมันซื้อยากิน
เพิ่นพาเงินมาให้แม่ใหญ่ใส่สโลมใส่น้ำเกลือหั่นนี่พี่น้อง
ใส่แล้วก็
เพิ่นว่า
ใส่พันซีซีแล้วก็บ่เป็นได้บ่ได้อยากกินข้าวกินน้ำ
เฮาก็เลยฉีดยาวิตามินให้ไป3เข็มว่าหั่นน่ะ
กับเพิ่นซื้อยามาให้กิน
ก็ซื้อยา2ขวดมากินขวดละ200
แล้วมื้อตาขึ้นอยากกินข้าวแล้วได้เดี๋ยวนี้
วันนี้ก็เลยมีเซอร์ไพรส์ แล้วก็ยัดใส่ถุงเสื้อขาดขาด
เสียแม่บักแท้
อันห้ามให้ผู้บ่าวมาจก
แม่บักแคนซื้อ
เอากูเก็บ
แม่บักแคนซื้อให้สองตัว
มื้อนี้ก็วันแม่เนาะ
มันขาดแล้วตัวหนึ่ง
เห็นอยู่บ่ล่ะวันแม่ ของ ทุกๆปีสิมีวันแม่เนาะก็ขอให้ FC ทุกๆท่านจงอยู่ดีมีแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ็บอย่าจนจักเทื่อเนาะ
เข้มแข็งให้ร่ำให้รวยเด้
FC ทุกๆท่านก็วันแม่ก็ขอให้คุณแม่คุณเอื้อยคุณอ้ายคุณน้องคุณพี่จงอยู่ดีมีแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อเฮาก็
อนางเอ้ย ร่ำรวยเบิดคู่คนให้อยู่ดีไม่แห้งเบิดคู่คนอันถ่าย FC ฮะ
ผู้ใดมาหยัง
โทษค่ะ
เซอร์ไพรส์ยายมั่งพี่น้องเอ้ยวันแม่มื้อนี้
หากินข้าวคนเด้อพี่น้องอยากกินข้าว
ลูกชายก็หากับข้าวมาแต่อันนะแต่งผ้าขาวมาลูก
ได้ใช้กี่ไก่นะ
เดนะอีหลาไปเอากระดาษมาเสร็จได้บ้านไหนเดนะคันหมากมาใหญ่นะ
นี่
ลูกชายก็หากับข้าวมาแต่ตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย เอาถ้วยมาแบ่งให้พ่อหน่อยลูกกับไข่ดาวหน่อยไว้ให้พ่ออันหนึ่ง
น้ำของอีหลาตัวนี้บ่อีกอะ
พ่อก็คือสิเมื่อบ้านอีกมื้อนี้เวียกยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เวียกบ้านการเมืองอยู่ทางบ้านโทรมา บ้านนี่ก็เมื่ออะไรมื้อนี้ก็ยังสิเมื่ออีกอยู่บ่แล้วบ่ทั่วพี่น้องเอ้ย
อันนี้ศาสตร์นอนเท่าไหร่ครับผม
เออไปเอาตัวน้ำมาปูซะลูก เอาตัวน้ำมาปูกินข้าว กินข้าวผัดกะเพราหมูแต่เมื่อคืนแหละพี่น้องเอ้ยไข่ดาว เอาน้ำมานำลูก
มึงปลูกบักแขกและเอียมึงจะออกมา
แล้วก็มีก้อยอึ่งพี่น้องซาว่าแบ่งมาให้เฒ่าแม่ก็ก้อยกินเนาะ
กล้วยอึ่งเดือน10โอ้ยบ่แม่นกล้วยอึ่งเดือน 9
ใส่น้ำแล้วก็โอเคลูก โอ้โอเคไปเอาไปแม่นบัดนี้ เอาไข่ดาวมาใส่ถ้วยต่างหากเอาเข้าไว้ตู้
กล้วยอึ่งเดือน9พี่น้อง
แล้วก็เอาถ้วยมาตักข้าว กินกัน กินข้าวเช้า ข้าวสวย ไม่พอคนกินน้ำลังเนาะพี่น้อง ได้จักสอบเกี่ยวหญ้านะ
ได้ผลสอบก็อีพอ
ได้ผลสอบ
อืม
เด็กก้อยอึ่งพี่น้อง ก้อยอึ่งเผา แต่อึ่งยามนี้ตัวน้อยเนาะแม่เนาะ ใส่ผักแป้นพี่น้องเอ้ยแล้วก็ใส่บักนาวเพราะว่าก้อยอึ่งน่ะสิใส่บักม่วงน้อยแต่ว่าบักม่วงน้อยบ่มีทำแม่ก็เลยจัดบักนาวใส่เนาะ
อึ่งคู
คือบ่เอาเขาไปอุ่น
โอ้ยบ่สิอุ่นมาให้หยังลูกตักเป็นก้อนโลด
อุ่นยัง ไว้
มัน บ่ฮ้อน
ยายมังอาหารยายมังก็สิเป็นก้อยอึ่งเอาแม่ครับแม่
ลืม
แม่ได้เงินแล้วกินข้าวเฮาบ่ปลดถุง
พี่น้อง
วันแม่นี่ก็ขออวยพรเด้อเฮาก็เว้าบ่เป็นเนาะมีแต่ให้อยู่ดีมีแฮงคนเฮาน่ะ ถ้าบ่อยู่ดีมีแฮงเงินร้อยล้านพันล้านก็
ที่ถูกทาน อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเบิดผู้คน
บ่มีความหมายอิหยังเนาะ เฮาก็คือเก่าพี่น้องบ่ได้ล้างหน้าคือเก่า เออโอ้ยเตะสะดุดสาด
สาดก็สาดงามพี่น้อง ฉันสิถิ่มพะยังนุ่งก้นอยู่
จนกล้องไปเตะสะดุดสาด
<coughs> ล่างละล่างแล้วเอามีดน้อยมา
มาหลายคำ โอ้ยคือมาตากหลายค่ะเบิดแล้ว
ยัง
ยังของบ่
ใจมันอันนั้นซื่อ มันลงบ่พุ่ง
ไม่ใช่
ตัก
ต้น
แต่ของอีหลาคือได้จ้ะ
หลายค่ะเลย
อืม
พี่ เดี๋ยววันพระสิมาวันพระใหญ่สิมามื้อนี้ตรงกับวันพระใหญ่วันแม่เนาะพี่น้องเนาะตรงกับวันศีลใหญ่พี่น้อง เพ่งหรือดับแม่ เดือนเพ่งพี่น้อง
เดือนเก้าเพลง
เดือนเพ่ง กินข้าวเด้อเบิดสุคน
มาเด้อกินข้าวกับก้อยอึ่งเด้อพี่น้อง
ก้อยอึ่งกับพัด
ว่าเติบหนึ่งได้เฮ้ย
ยังเด้
เก่าพุทธเจ้าเจ้าค่ะพุทธเขา
งับไปอีกแล้วงับไป
แกงใส่ตู้เย็นเย็นปากพี่น้อง
ป้าตักลาจะหามันสิกินเบิดดิ
เบิด
มันเบิดเลย ได้จะซอฟเกี่ยวเนี่ย
กินคำแรกแล้วแกะรู้
สอบหนึ่ง
ผูกคอมาแล้วลูกดำมา
ที่บอกว่าสอบหนึ่งคนละสอบ
มาเด้อ เอิ้นผองแม่ละ เอา
แน่นี่ผู้บ่เออนี่แล่นเขานี่
เดี๋ยวบ่ทันได้พัด
เอาไปพัด เอาไปพัดนะ
เกี่ยวหญ้าบ่เต็มมาสอ
มันเต็มหมดแหละ
มาแล้ว บ่ได้สองสามสองครับ
เป็นยังไงก็จับตัดหญ้านะมันตายเลย ตายแล้วปีมาก
เอามาแล้ว ว่านี่คือไอดอนเอารถลงไปเฮียนอยู่เดินโรงเฮียน
ไปเลย
ไอเตี้ยตายกูดจูดจนพอแบบแผกมาจากบ้านไปเบเบิ่ง ก็สิแม่นฉันไปได้เสียเงิน
ยังรถใหม่ๆที่ตาย
ใช้ได้มันรุด คือ30กว่าล้านกี่เช้า
รถนะ รถนั่น30 กว่าล้านเป็นเงินบาทล้าน
6-7 หมื่น ดำ
ยังว่าคือสิถึงแท้
โอ้ยรถอันนั้นซื่อ เดี๋ยวไอ้นุกนี่
เออ
หากมีข้านคือห้อยนุกกับแบบมีข้าน
นอนอยู่ลูกนอนอยู่อย่างที่
เพื่อผู้เพิ่น หาเงินมาให้รักษาเฒ่าแม่กะเฮามาเซอร์ไพรส์วันแม่เนาะเพิ่นก็คือสิดีใจ เพิ่นก็บอกว่าให้เอาเฒ่าแม่ 2,000 เด้อให้เฒ่าแม่ 2,000 ตั้งแต่มื้อเฮาหักอักไว้พี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าสิเอาไป เลาะไปเที่ยวก็ อดใจเด้อว่ะ จะไปเลาะไปเที่ยวทางใดดอกพี่น้องใส่น้ำมันเลาะ ถ่ายคลิป
ไม่เคยได้กินอึ่ง <coughs> ก้อยอึ่งเดือนเก้า แล้วก็กินแต่ย่ำไม่เหาะพี่น้องเดือนสี่เดือนหกเดือนหก
มันตื่นอื่นมาแต่เข้ามันลายเลย
กินข้าวแล้วแล้ว เราก็หาเอื้อมาเลย พากันไปไล่
มันเว้าแล้ว
พากันไปไล่ นอนบ่หลับเลย
มันบอกแต่เมื่อได้ผม มันนอนบ่หลับ
ทำแม่ยายได้
มันบอกกับเจ้าจะมันนอนบ่หลับ
มันบอกในอีดำ <coughs> อีดำเข้ามาบ้าน
เขาลืมโทร บอกใครไปเบิ่งงัวครับ
เออแม่ใหญ่บอกเฮาเฮาก็ลืม
มึงหัวมึงเบิดเงินมึงได้สิโทษได้
อ้าวเออเนาะลืม
ดำ
เบิ่งแน่พอลูกชายเจ้าน่ะ
ตามลม
ก็
คาบแมวจะแลนหัวเท่าน่ะ
เออ
บักเหน่ามึงเอ้ย
อยู่เลย
มันสิรอดบ่แมวตัวนี้วะ
แมวตัวดำ
บ่แล้วคือเก่า
แมวตัวดำ
ห้องเขาหยอกกัน
ยอมมันคือคาบแลน
แมวน้อยแมวตัวลายแดงนะแมวน้อยตัวนะตัวเอาออกจากบ้านนะ
คาบแลนอยู่แถวเดิน มันแลนคือมาแต่หน้าบอกว่ามันสิตาย มันกระจอกอยู่เลยคือเก่า
อยากไปแม่ป้าสวยบอก
เฮ้ย
ถูกไปตั้งเอาเอง ผักอยู่หมอ
มันยังบ่ตามบ่ทั่ว
ถั่วใช้ผัดกับมงก็ไปแห้ง นั่งจะมาแกล้งเหรอ
เบิดเอาเบิดบ่นี่
มึงสิกินมื้อก็เอามื้อ
ผัดตู้ไปเอา
ไฟในสิเอา
อย่ามาหาม
บ่อี
ข้าวไข่ จริงๆก่อนสิบกินเลยพี่น้องเอ้ยข้าวเรือก็เลย ทอดไข่ดาวกินอีกพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือยังเลย
อิหยัง
คือเป็นเจียวน้ำปลาเจ้า
ไม่
แนวมัก
น้ำปลาเขากินกับไข่เจียว เจียวปลาจะมากินกับผัดกะเพรา
สบายดีพี่น้อง
มันเผ็ดมันเค็มบ่แห้ง หนังก็อื่นหนังแกง
คือบิ๊กเนาะแกง
อ้าวเนี่ย
เบิ้งเฮ้ย
เผ็ดเบิ้ง
อีละอีชิ้นเอาจะบ่กินกระชิ้นหน่อย เขาเนี่ย
วันแม่ก็ขอให้พ่อแม่อยู่ดีไม่แห้งเป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานต่อไป
บ่ได้วันแม่
ร้อยปีพันปีวันนี้ล่ะ เมื่อเงินก็ เป็นวันที่13สิงหา แต่พอท่านว่าพี่น้องมันจะบอกเซอร์ไพรส์
เก็บเงินมันได้400,000
เก็บเงินยัง
400,000
เก็บเงินได้
400,000 บาทบ่
400,000
เก็บเงินในวัด
อยู่ชั้นกี่
470,000 400,700
จักเลขออกยังเนาะมันคือเลย บักน้อยมันบอกกับแม่
ให้ได้ให้เอาหา700
บักน้อยแม่มันบอกกับแม่มันว่าตำหนอกมันวานบักมน พังเด้อ135เนาะ จักออกยัง จักเลขเวียดออกยังพ่อใหญ่
ว่ามึงบ่ทำอีใหญ่อีใหญ่ตาย
เออลืม ซื้อแล้วพันบ่ฮู้
บ่ซื้อ
เออบ่ได้ซื้อ
ตามอีใหญ่บ่ตามไป
ว่านี่พี่บ้าไปว่าเป๊ะๆเออลิงนี่ก็กินมะกล้วยเนาะจ้ะนอนทางดำ กินในตะเวน
เออ ลิงเนี่ยมากินมากล้วยอยู่เทิงตะเวนผมว่า
จ้าใช่ไหม
ดอกคานปลูกบ่ มันมีเงินฝากธนาคารเด้อ
โอ้ยมีเงินฝากธนาคารเลย ล้านอยู่แล้ว
ภายในตะเวนขายของมือ มากุ้งน้ำ
พอ
ล่าละพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่แม่งหมดทุกผู้ทุกคน
ฝากแม่มือ
ขอบคุณทุกๆท่านเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคำเมนต์คำติชมคำบอกสอน
บ่
ผิดพลาดประการใดในคลิปใดๆก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ก้อยอึ่ง
สำบายดี หักและเคารพ FC ทุกๆท่าน ขอบพระคุณสำหรับทุกๆสิ่งสำบายดี
อยาก